ครับผมหลังจากที่ เพชรนรสิงห์ครับจัดเฉลยตัวแรกให้ครับ แล้วก็ผมจำเป็นต้องมาถ่าย คลิปนี้นะครับ ถ่ายคลิปนี้เพื่อเปิดหัวนะครับเปิดหัวพอสี่เฮ็ด EP 2ครับ ผมจะแบ่งเป็น EP นะครับ EP ที่2นี่ก็จะเป็น เฉลยตัวที่2ของเพชรนรสิงห์ในมือนี้นะครับ ถ้าบ่ เฮ็ดแบบนี้ครับYouTube ก็จะหาว่า มองว่าเป็นเนื้อหาซ้ำนะครับ อาจจะตัดโอ้ยยุ่งครับ อาจจะตัดผมออกจากระบบได้นะครับ ผมเลยจำเป็นต้องเฮ็ดอัดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านะครับ อย่าฝ่าเบื่อกันนะครับพี่น้อง ครับ เบิ่งกันไปครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ผมนำด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมครับ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ไปเบิ่งไปชมได้เลยครับ เรียบร้อยอีกแล้วครับ เพชรนรสิงห์จัดให้แล้วครับ ตัวนี้บ่โดนครับตัวนี้ประมาณ บ่ถึง10 นาทีครับ นี่ครับติดหอยไปแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเก็บนกก่อนครับ ผมมาเบิ่ง หมายแล้วนะครับนกตัวนี้ครับ เป็นนก หนึ่งกุก เสียงใหญ่เลยครับ หนึ่งกุกเสียงใหญ่ เปิดเป็น มีริ้วคำสองคำครับ เปิดมีริ้วคำสองคำ ผมก็เลยมาตามครับมื้อนี้ พอดีได้ตัวหนึ่งมาแล้ว นะครับ ตัวใหญ่ครับโอ้ลายคอยังงาม อ่ะ หูดิ บอกคู่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวไม้ผมเลยครับมื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาเอามืออื่นครับ นี่มืออื่นวันอาทิตย์ผมติดเขาเว้นนะครับผมเลยบ่ได้มาครับ พอดีละจากทีมงานมาผมก็ได้นก จากน้ำคบมาตัวหนึ่งครับ ผมก็เลย มาหมายนี้นะครับนะครับ อาทิตย์ ที่แล้ว ผมมาฟังเสียงเบิ้งครับนกตัวนี้ครับ เอาเสียงมาเปิดเศร้าเบิ้งครับ ขันโยน คำแรก คำแรกคำสองนี่บ่มีกุกครับผมก็นึกว่าสิเป็นริ้ว ฟังไปฟังมากก็มีกุก คำสามสี่ห้าหกก็เป็นหนึ่งกุกครับ หนึ่งกุกเงาๆเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งสนับปีกครับพอดีมันติดมันยุงครับ นี่ครับ สนับปีก <coughs> นกปลา พิษณุโลกครับ ตัวนี้ตัวไม้เลยครับ ตัวไม้อีหลีครับตัวนี้สายขนเต็มเรียบร้อย ตะเกียบถี่จิ๊บ ครับ ลายคอครับ ตัวนี้ลายคองามครับ มีเม็ดน้อยแทรก นี่ครับ มีเม็ดน้อยแทรก ปากบ่ใหญ่นะครับ ปากนิดหน่อย นี่ครับ ปากนิดหน่อยครับ ปากบ่ใหญ่ครับ นกปากน้อยปากเบาครับ ปากใหญ่ๆเนี่ยปากหนักจักหน่อยครับ อันนี้คือตามตำราก็บ่เสมอไปนะครับ ผมบอกเลยว่าบ่เสมอไป มีผิดแปลกคือกัน นี่ครับ ตาแดงครับ ตาแดง ลายคอบ่ขี้ร้ายครับ ลายคอยังดีเลยครับ ครับ มีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย สนับปีกก็งามครับ สนับปีกก็พอถือว่าใช้ได้ครับ ถี่ยิบครับ หลัง คาม นิ้วครับ โอ้ ใหญ่คือกันครับ ตัวใหญ่ครับ นกตัวนี้ครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ นิ้วก็ใหญ่ครับ แตก มีแตกนำ ข้างซ้ายนี่แตกเกือบตลอดครับ มีเกล็ดหนึ่งบ่แตกครับ ข้างขวา โอ้ ข้างขวาก็แตกเกือบตลอดคือกันครับ ผมให้เบิ่งกันกลับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แตกเกือบตลอดเลยครับ เหลือเกล็ดหนึ่งทั้งสองข้างครับ บ่แตกครับ สุดยอดครับ เก็บครับตัวนี้ครับ ผมเก็บเลยครับ ตัวไม้ครับ เก็บเลยครับตัวนี้ครับ